ตอนนี้นะคะเราก็มา เดี๋ยว
Seven Court นะคะ เราจะเสิร์ฟเป็นคอร์สตัวนี้จะเป็นอาหารของของทางทางใต้ แล้วก็เป็นอาหารแบบ local นะคะตัวนี้
ผมอันนี้เป็น amuse-bouche นะครับ เป็นอาหารเรียกน้ำย่อยนะครับ ก่อนที่จะเริ่มวันแรกนะครับผม วันแรกก็จะเป็นห่อหมกกระสา
อืม
ตลาดของชาวบ้านชาวบ้านเลยนะคะตัวนี้ แล้วก็น้ำกะทิตัวนี้ น้ำกะทิจะเป็นมะพร้าวจากเกาะสมุยเลย มันจะมันกว่าปกตินะคะ เอ่อ มะพร้าวที่ขึ้นชื่อที่นี่ก็คือเป็นมะพร้าวเกาะสมุยเลยค่ะน้ำกะทิอันนี้อร่อยนะคะลองดูมันจะออก มันๆนิดนึง
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ห่อหมกบารากูด้า จาก ยังไงนะ <laughs>
เป็นปลาบารากูด้าปลาสากใน ในพื้นที่ของเกาะสมุยค่ะ
ค่ะ มันปลาพื้นที่ในเกาะของสมุยนะคะ
อันนี้จะขออนุญาตอ่าเสิร์ฟเป็นอ่ายำสาหร่ายข้อค่ะใส่กุ้งสดนะคะ อันนี้จะเป็นสาหร่ายข้ออ่าเป็นโลโก้ของเกาะสมุยเลย แล้วก็จะยำใส่มะม่วงรสชาติจะออกเปรี้ยวๆมันๆสาหร่ายข้อจะกรุบๆนิดนึงนะคะ ของปลานี้ทานให้อร่อยนะคะ
ผมจะทำท่าเมาอ่ะ
ขออนุญาตเสิร์ฟข้าวก่อนนะคะ อันนี้จะมีส่วนผสมของไข่ขาวนะคะ
อ่ะ อืม
แล้วก็มีงาคั่ว อันนี้จะเป็นคนรอย มีส่วนผสมของน้ำแตงโมแล้วก็จะมีกลิ่นของโหระพานะคะ เป็นใจค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
น้อยที่พัทลุง
พัทลุง
ใช่มาจากพัทลุงค่ะ
ตกลงสงขลาหรือพัทลุงคะ
สงเออพัทลุงค่ะ ทะเลน้อยจะอยู่พัทเอ่อพัทลุงนะคะอันนี้
โอเคค่ะ
จะเป็นถ้าถ้าถ้ามันจะเป็นตามฤดูนะคะ ถ้ามันเป็นแบบว่า ถ้าไม่ได้จากที่ทะเลสาบเราก็จะหาจากที่อื่นแต่ว่าจะไม่ค่อยไม่ค่อยเอาจากที่อื่นถ้าไม่ใช่ตัว local จริงๆอะค่ะ
โอเคได้ค่ะ
จะเป็น ราดซอสมะขามนะคะ ลองลองทานดูค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ทานให้อร่อยนะ เลยนิดนึง
ได้ครับ
อันนี้จะเป็นข้าวยำนะคะ เป็นข้าวไรเบอรี่ ส่วนอันนี้จะเป็นน้ำบูดูจากปัตตานีนะคะ แล้วก็จะมีมะพร้าวคั่วชอบทานเผ็ดไหมคะ
ชอบทานเผ็ดค่ะ
ทานเผ็ดนะคะ เดี๋ยวหนูใส่หมดเลยนะ แล้วก็มีเป็นมะพร้าวคั่ว แล้วก็ใบมะกรูดอ่าถั่วฝักยาว แล้วก็ตะไคร้แล้วก็ตามด้วยถั่วงอก
ถั่วงอก
ใช่ค่ะ <laughs> แครอทค่ะ แล้วก็ใบอ่า green leaf ค่ะตัวนี้ แล้วก็มะม่วง แล้วก็จะตามด้วยมะนาวนะคะ บีบใส่ได้เลย
อืม
น้ำบูดูทำจากอะไรครับ
น้ำบูดูทำจากปลาหมักค่ะ คล้ายๆปลาร้าแต่มันจะแตกต่างจากปลาร้าปลาร้ามันจะกลิ่นแรงกว่า แต่น้ำบูดูอันนี้เขาจะหมักออกหวานๆแล้วก็จะเป็นเคแล้วก็มีมีปลาค่ะตัวนี้ เป็นเป็นของดีทางปัตตานี แล้วจะออกรสหวานนิดนึง enjoy นะคะเดี๋ยวขออนุญาตใส่นะ
ผมขอนิดเดียวจริงครับผมผม
จริงเหรอคะไม่ชอบทานปลาร้าใช่ไหม
ผม งดข้าวด้วย
โอเคลองสักนิดนึงนะคะ
ครับ โอเคครับพอแล้วครับ
กินเลย
Enjoy ค่ะ
กินให้ลูกขอบคุณค่ะ
เสิร์ฟไก่บ้านต้มยอดมะขามอ่อนนะคะ อันนี้จะเป็นไก่จากฟาร์มศิลาวดีเลยนะคะ ที่ศิลาวดีเราจะมีฟาร์มไก่เลี้ยงแบบธรรมชาตินะคะตัวนี้
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เขาจะกลิ่นไก่ปกติไก่บ้านมันจะหนึบหนึบเหนียวเหนียวหน่อยแกงส้มอ่อออเด็กยอดมะพร้าวนะคะ
ค่ะ
กุ้งผัดกะปิสตอค่ะ
อืม
อันนี้จะเป็นหมูฮ้อง หมูฮ้องอันนี้เราจะทำกับน้ำตาล น้ำตาลโตนดนะคะตัวนี้ อันนี้ใช้น้ำตาล อันนี้จะเป็นน้ำพริก ผักก็จะมีตัวเป็นสตอเผานะคะ อันนี้จะมาจากแบบน้ำพริก อันนี้จะเรียกยอดหมูนะคะตัวนี้ยอดหมูมีกลิ่นนิดนึง
อืม รับมือ
Enjoy
ขอบคุณครับ ครับ
Something good will come
ของหวานชนิดแรกจะเป็นขนมโคจาก
อ๋อ
coconut ไอศครีมนะคะ coconut ไอศครีมตัวนี้จะเป็นโฮมเมดนะคะ เราจะปกติไอศครีมเราจะทำจากน้ำตาลทรายแต่ที่นี่เราจะทำจากน้ำตาลมะพร้าว อันนี้นะคะมาจากสงขลาตัวนี้ของแท้
ค่ะ
น้ำตาลโตนด
ของแท้นะคะ ของแท้ของ
และ ใช่ของ
แน่
แท้
แท้จริงๆค่ะมาจากสงขลา
วิธีการชัก
ปอย
อาจจะเกรงๆนิดนึงนะเพราะไม่ได้ชักนานแล้ว
ชาชัก ใช่ <laughs> ตัวนี้ชาชักที่เราชักเพื่อว่าเราจะให้ชาได้ออกซิเจนเพื่อเวลาชาได้ออกซิเจนมันจะเพิ่มรสชาตินิดนึงนะคะ
อืม อร่อยจัง กลับไปต้อง ไป ชั่งน้ำหนักแล้วก็ ทำน้ำหนักใหม่ <chuckles>